ร้ายเนี่ยฉุดนะก่อนจะทำร้ายร่างกายจนน่วมเลยโดยนางสาวเบญจพรเหมือนประสาทอายุ 21 ปีเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนตอน 2 ทุ่มครึ่งขณะที่กำลังไปซื้อกับข้าวที่ตลาดหนองแซง บริเวณหน้าสำนักงานทางหลวงชนบทถนนอภัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เธอเจอชายขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนแปลกๆเธอจึงวิ่งหนีไปถึงหน้าร้านอาหารปักใต้ถนนประดิษฐ์คนร้ายตามมาทันและตบเข้าที่กกหูทำร้ายร่างกายดึงมือแต่เธอสะบัดหนี จนกระทั่งมาถึงหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งคนร้ายยังตามมาทันและเตะเข้าที่ซี่โครงและทำร้ายเธอจนฟุบลงกับพื้น จากนั้นเนี่ยได้อุ้มเธอขึ้นรถจักรยานยนต์เธอพยายามจะร้องขอให้คนช่วยแต่โดนคนร้ายขู่ฆ่าปาดคอ ต่อมาคนร้ายพาไปถึงบ้านดอนยานางอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เธอ บอกว่ามีวัยรุ่น4คนเป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือนะครับนี่นะครับแต่ว่าหนึ่งในพลเมืองดีเนี่ยถูกคนร้ายใช้สนับมือชกจนดั้งหัก เธอจึงวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่บ้าน คนร้ายก็พยายามจะตามไปอีกจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงคนร้ายจึงขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะครับนี่เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้มีเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวคล้ายกันเนี่ยถึง3รายครับคือในพื้นที่อำเภอยางตลาด1รายในอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อีก2รายตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุที่ดักฉุดผู้หญิงไปทำร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน ล่าสุดมีข้อมูลทราบตัวผู้ก่อเหตุอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับและติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่นะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะทำไมทำแบบนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ